พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ ยานนี้ตึกสูงใหญ่โตเนาะโอ้โหนี่ครับและก็มีความรุ่งเรืองมากครับ ว้าว ด้านนี้ก็สวยงามครับ สุดยอดจริงๆนี่คือกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้อง กรุงเทพมหานครนะครับ มองที่ผมอยู่นี่ก็เป็นย่านสาทรเนาะ นี่ครับ มุมนี้ก็สร้างสวยงามสละเกินครับพี่น้องนี่ครับป้าดนี่ครับ โอ้โห ตรงกลางพูนก็เป็นงาช้างครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็น Bank of China ครับ สุดยอดจริงๆกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยนะครับ โอ้โห สวยสวยสวยครับ Bank of China ด้านเตอร์ก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับพี่น้องเป็นกกไม้เป็นพื้นที่สีเขียวครับนี่ครับตรงหน้าก็เป็น บี อาร์ ที รถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ งามเด้เนาะ นี่ครับด้านตรงหน้านี้ช่างสวยงามซะเหลือเกินครับ รูปทรงตึกกับคล้ายต้นข้าวเนาะนี่ครับ คล้ายต้นข้าวนะครับตึกนี้ครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนมาหยางเทวหยางส้มครับมาเบิ่ง ตึกสูงใหญ่โตตึกสูงละฟ้าแถวย่านสาทรครับ มองที่ผมอยู่นี่ก็คือ สวนคลองซ่องนนทรีเนาะ นี่ครับ สวนคลองซ่องนนทรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนลอยฟ้าครับ ช่วงปลายปีของไทยเนาะ ตรงหน้าก็เป็น บี ที เอส ครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ลมเย็นจ้อยๆครับ อากาศดีมากครับน่ามาหาชมวิวน่ามาหาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้สร้างสวยงามเนาะ โอ้โห ตึกสูงลับฟ้าครับ นี่ครับ แต่ตึกด้านหน้านี้ ช่างใหญ่โตมโหฬารครับพี่น้องป้าตีโท โอ้โห สูงเฉยเลยเนาะหอดพูนครับ โอ้โห ตึกนี้คิดว่าคงเป็น โรงแรมเหรอครับ ใหญ่โตจริงๆครับนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวท้องฟ้าหน้าหนาวของไทยเนาะ ท้องฟ้าหน้าหนาวนะครับ แต่ด้านนี้เป็น Bank of China นี่ครับ Bank of China ก็ใหญ่โตมโหฬารครับ โอ้โห สวยสวยสวย เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาพี่น้องย้างจากมองนี้ครับ ไปฮอดหน้าห้าง King Power มหานครอ๋อเป็นตึกเนาะไปฮอดตึก King Power มหานครนะครับ มาส้มความรุ่งเรืองย่าน สาทรช่วงปลายปีครับ นะครับ เป็นทางย้างไปครับด้านหน้าก็เป็นงาช้างครับ เป็นงาช้างสีขาวครับ เอด้านนี้ชาวต่างชาติมาทำอะไรกันด้านนี้ ตอนนี้มีชาวต่างชาติมายืนชมวิวครับด้านพูนครับ นี่ครับมุมนี้ก็สวยงามนะครับทุกคนนะครับ ตึกตรงหน้าก็เป็นตัว ดับเบิลยู นะครับไม่รู้ว่าตึกอะไรเนาะนี่ครับ ออกมาแล้วด้านนี้ก็เป็นงาช้างนะครับมองนี้ก็เป็นมองมหาไทยรูปนะครับมหาเช็คอินนะครับทุกคนนี่ครับ เป็นงาช้างครับ เอแต่ด้านนี้ชาวต่างชาติมาทำอะไรกันด้านนี้ โอ้โห มุมนี้ก็สร้างสวยงามนะพี่น้องนี่ครับว้าดีครับ ว้าวนี่ครับ อือหือ ตรงหน้าก็เป็น บี ที เอส นะครับ โอ้โห สวยๆตรงนี้เป็นสี่แยกสาทรครับนี่ครับ ด้านเตอร์เป็นสี่แยกสาทรนะครับ แยกสาทรนราธิวาสนะครับ ด้านนี้เป็นงาช้างเป็นไฮไลท์ครับด้านนี้เป็นมองมหาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นงาช้างสีขาวครับสวยสวย นี่ครับซับบอซับบอ เป็นงาช้างสีขาวนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหตรงนี้ก็มาหาถ่ายรูปมากครับนี่ครับ ซ้ายขวาก็เป็นตึกสูงใหญ่โตเนาะตรงกลางเป็นงาช้างครับนี่ครับ แต่ถ้าค่ำมาเพิ่นก็จะเปิดไฟครับพี่น้องนี่ครับ อือหือช่างสวยงามเหลือเกินครับ นี่ครับเป็นงาช้างสีขาวนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห งามดีเนาะพี่น้อง ซับเพิงนะครับบ่าวนัทไม่ได้อวยครับแต่สวยจริงๆครับนี่ครับก็เป็นน้องนักเรียนนักศึกษาเนาะเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปมาหาถ่ายคลิปครับ มองนี้กะเหมาะเกกาดมาหาส้มวิวครับมาหาถ่ายรูปครับ ก็ขอเชิญเด้อ เอฟ ซี จากเมืองลาวครับถ้ามาเมืองไทยก็ ขอเชิญมาหาเช็คอินครับ ถ้าตรงไปพูนก็จะไป บี ที เอส ช่องนนทรีครับ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้ครับโอ้โห นี่ครับเป็นงาช้างนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ สวยไหมครับ โอ้โหสวยสวยนี่ครับพี่น้อง ด้านหน้าก็เป็นชาวต่างชาตินะครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับโอ้โห สวยสวย ด้านนี้ก็เป็นทางโล่งครับ เป็นทางยางไปทางคิงพาวเวอร์มหานคร ย่านนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาอยู่เด้อครับชอบมาเที่ยวมาส้มครับ บางคนช่วงค่ำเพิ่นก็จะขึ้นไปส้มวิวอยู่ที่ตึกคิงพาวเวอร์มหานครนะครับ นี่ครับพี่น้องตรงหน้านี้ก็เป็นสาทรสแควร์นะครับนี่ครับ ตรงหน้าเป็นสาทรสแควร์ แล้วก็มีร้านกาแฟชื่อดัง สตาร์บัคคอฟฟี่ครับ นี่ครับพี่น้อง งามเด้เนาะนี่ครับ ด้านเตอร์ก็เป็นทางเท้าที่สวยงามครับนี่ครับ ไร้สายไฟนะครับตอนนี้ เป็นทางเท้าที่สวยงามแล้วก็ไร้สายไฟครับ เป็นร้านกาแฟที่หรูหราเนาะเก๋ไก๋ครับ สาทรสแควร์นะครับตรงนี้ นี่ครับด้านหน้าก็เป็นชาวต่างชาตินะครับเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปครับ ด้านตรงหน้านะครับทุกคนเป็นชาวต่างชาติมาหาถ่ายรูป ด้านนี้เป็นทางเข้าสาทรสแควร์ครับ บางคนก็มาหากินกาแฟเนาะบางคนก็จะไปที่ King Power มหานครครับ ด้านเทิงก็เป็นทางเสริมมาจาก บี ที เอส ครับแบบโค้งๆออกแบบได้อย่างสวยงามเนาะ แบบโค้งๆครับแบบโปร่งแสงครับ โอ้โหสวยๆมองนี้ก็เป็นมองนางพักผ่อนครับเป็นรูปหัวใจ ก้อนหินสีดำและสีขาวครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ มุมนี้ก็สร้างสวยงามครับป๊าดเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับมุมนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ โอ้โห ลมเย็นใจจอยพี่น้องเอ้ยก็ขอเชิญเด้อขอเชิญมาหาถ่ายรูปเนาะขอเชิญมาหาชมวิวครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นทางยางไป King Power มหานครนะครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นเป็นลิฟต์ด้านนี้ ไปที่ บี ที เอส ช่องนนทรีครับ มารอบนี้ หน้าตึก King Power จะตกแต่งเป็นอะไรเนาะบ่าวนัทก็ไม่ได้มาหลายเดือนเนาะ ก็อยู่ใกล้กับ บี ที เอส เลยนะครับ King Power มหานครนี่ครับ
แบบว่าเขาหลุดมื้อหนึ่งบัดเขาก็ลาต่อ
นี่ครับมาถึงแล้วครับด้านตรงหน้าเป็น King Power นะครับเป็นตึกที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมามากครับ วันนี้จะตกแต่งเป็นอะไรเนาะ นี่ครับพี่น้องมาถึงแล้วครับโอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับ King Power มหานครครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว สวยจริงๆครับนี่ครับ อือหือ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็จะขึ้นไปชมวิวครับด้านพูนครับ ด้านเทิงนะครับ โอ้โห ช่างสูงซะเหลือเกินครับ ป๊าด ตอนนี้ถ่ายย้อนแสงนะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สูงมากครับพี่น้องนะครับ แต่ค่าขึ้นส้มก็ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับ ค่าขึ้นชม หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับทุกคนนะครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มาเที่ยวเมืองไทยช่วง high season เนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส นะครับ ด้านพื้นก็เป็น Diamond Tower ครับ ตรงข้ามเป็น Diamond Tower นี่ครับ ที่เห็นนี้แทบไม่มีคนไทยนะครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห แต่หน้าตึก King Power มารอบนี้ก็ไม่มีต้นคริสต์มาสเนาะ ด้านนี้ไม่มีต้นคริสต์มาส King Power ไม่ทำต้นคริสต์มาสเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นช้างเอราวัณนะครับด้านนี้ ด้านพื้นก็เป็นทางเฮาครับเป็นทางเฮาไป King Power มหานครครับ แต่วันนี้ก็ไม่ขอพาเข้าไปเด้อครับ นี่ครับ ช้างเอราวัณครับ สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้โหนนี่ครับ เป็นช้างเอราวัณที่สวยงามมากครับ เบื้องแล้วก็คิดว่าเป็นอะไรเอ่ยสร้างจากเหล็กเนาะพี่น้องนี่ครับ หรือว่าทองแดงวะครับนี่ครับเป็นช้างเอราวัณนะครับ ด้านเทิงก็เป็นพระเจดีย์ครับ โอ้โหเป็นช้างที่สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับด้านเทิงเป็นพระเจดีย์นะครับ ก็มีอยู่กี่เศียรเอ่ยหลายเศียรครับช้างนี่ครับ นี่ครับ ก็หลายสิบเศียรนะครับ นี่ครับด้านหน้านี่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้อง มาเที่ยวเมืองไทยเข้าไปที่ตึก King Power ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านข้างก็เป็นร้านกาแฟรถกาแฟครับนี่ครับ วันนี้ชาวต่างชาติเต็มๆนะครับทุกคน ถ้าเผื่อวางก็ต้องขอเซิร์นเด้อขอเซิร์นมาเที่ยวมาส้มขอเซิร์นมาขึ้นไปส้มวิวอยู่ที่ตึก King Power มหานคร บ่าวนัดจำชั้นไม่ได้ครับว่าชั้นที่เท่าไหร่นะครับแต่ค่าตั๋วก็ หนึ่งพันแปดสิบ บาทครับ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ครับเอาไว้คลิปหน้านะพี่น้องเอาไว้คลิปหน้า หลังปีใหม่เนาะจะพาพี่น้องขึ้นไปส้มวิวครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ชาวต่างชาติขึ้นไปนะครับ โอ้โห เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นหลั่งไหลขึ้นไปที่ King Power มหานครคิดว่าด้านพุ้นต้องเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนพี่น้องด้านพุ้นครับนะครับ โอ้โห อยากขึ้นไปก็ไม่มีตังค์นะพี่น้อง หนึ่งพันแปดสิบ บาทครับ แพงซะเหลือเกิน <laughs> โอ้โหสวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ คิงพาวเวอร์มหานคร เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับวันนี้แทบจะไม่มีคนไทยนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหด้านข้างก็เป็นต้นไม้ครับเป็นพื้นที่สีเขียวครับด้านนี้ก็เป็น ศาลพระพรหมครับด้านนี้เป็นศาลพระพรหมนะครับ โอ้โห โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้แค่เพียงแค่พาพี่น้องย้างส้มความสวยงาม ย้างส้มตึกสูงใหญ่โตครับตั้งแต่พูนครับตั้งแต่ สวนลอยฟ้าเนาะ สวนลอยฟ้าของช่องนนทรีนะครับมาฮอดตึก King Power มหานครครับมาแล้วก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญมาหาเที่ยวชมขอเชิญมาหาถ่ายรูปหรือว่าขอเชิญมาหาชมวิวอยู่ที่ King Power มหานครนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเป็นฝรั่งครับจะขึ้นไปที่ King Power มหานครครับโอ้โหวันนี้เต็มไปด้วยชาวต่างชาติจริงๆครับ โอ้โห นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนโอเคครับบ๊ายบาย โอ้โหช่างสูงซะเหลือเกิน King Power มหานคร วันนี้ท้องฟ้าก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ บ๊ายบาย